สวัสดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับ วันนี้นะครับมาอยู่ที่ บ้าน ปราสาทเบงตำบล กาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาอยู่ที่สวนแทนรักนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมด้านในกันเลยนะครับ ว่า สวนนี้นะครับเป็นสวนป่าของ คุณพี่เฉลิมหรือว่า ศักดินันสมานทองนะครับ พาท่านผู้ชมนะครับได้เข้าไปชมข้างในกันเลยนะครับ ว่ามีการปลูกไม้ป่า นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็น พื้นที่4 ไร่โดยรวมนะครับ ก็มีคันล้อมนะครับล้อมรอบนะครับดูนะครับ ก็จะมีซุ้ม นะครับที่ปลูก เขาเรียก เป็น เสาวรสนะครับ ก็มากับพี่ศักดิ์นะครับ แล้วก็ พี่ประเสริฐนะครับ เสี่ยประเสริฐ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สอง ท่านนะครับ ก็ได้พาท่านผู้ชมเข้ามาชมนะครับ สวนวนกรรม ป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับ ก็ซึ่ง พี่ศักดิ์ได้มาด้วยนะครับ วนเกษตรนะครับ ขอโทษนะครับ <laughs> อ่านเร็วเกินไปนะครับ ป่า3อย่างนะครับ ประโยชน์4อย่างนะครับ ก็จะเป็นสวนป่านะครับ ในอนาคตก็โอ้โหนะครับ ซึ่ง ทำได้ประมาณ2ปีนะครับ มีการปลูกไม้ป่าแบบผสมผสานนะครับ หลายสายพันธุ์นะครับ ประมาณ 6-7 สายพันธุ์นะครับ อย่างเช่นพยุงประดู่ นะครับ และไม้อื่นๆนะครับ อย่างเช่น แคนานะครับ ต้น มะฮอกกานี แล้วก็ มีต้น นะครับ มีไผ่มีแล้วก็ ส่วนน้อยนะครับที่ได้ปลูกไม้ผล นะครับ ก็ซึ่งนะครับมีคนดูแลนะครับ ซึ่งเป็นน้องของพี่ เสี่ยเหลิมนะครับ น้องเขย นี่นะครับต้น ประดู่นะครับซึ่งโตท่วมหัวแล้วนะครับ พี่ประเสริฐก็เป็นคนนำทางนะครับวันนี้ นะครับอาจจะ ไม่มีไมค์นะครับก็เลยไม่ได้ยินเสียงนะครับผมก็อยู่ไกลนะครับก็มาดูกัน โอ้กำลังเอาหญ้าขึ้นนะครับทำความสะอาดดูสวยมากนะครับแต่ตรงนี้นะครับยังไม่ตัดหญ้านะครับ เป็นสวนป่านะครับ ก็ได้พาท่านผู้ชมนะครับได้มาชมหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกไม้ ผลหรือไม้ป่านะครับก็ อาจจะทำ ต่างกันนะครับตรงนี้นะครับถ้าไม้ ป่านี่โตขึ้นมานะครับก็ซึ่งมองไปนี่ เรียกง่ายๆว่าเป็นที่ปฏิบัติธรรมได้เลย <laughs> นะครับก็ นะครับซึ่งได้พาท่านผู้ชมนะครับ มาชม หลายๆพื้นที่นะครับอาจจะไม่เหมือนกันนะครับโอ้ลืมบอกไปว่าวันนี้นะครับวันที่28มิถุนายน2564นะครับ ซึ่งผมเองก็ มากับพี่ศักดิ์นะครับมา เยี่ยม นะครับเสี่ยประเสริฐนะครับ เจ้าของพื้นที่ไม่ได้มานะครับอยู่ที่กรุงเทพนะครับพี่ เฉลิมหรือว่าเสี่ยเฉลิมนะครับ คนที่ใส่เสื้อ แดงนะครับก็เป็นเสี่ยประเสริฐนะครับซึ่งก็มีแมคโคร นะครับขุดโคกหนองนาเหมือนกันก็พากันมาดูเหมือนกันเพราะว่า ท่านเพิ่งจะขุดโคกหนองนาของตัวเองเหมือนกันก็เลยได้มาดูตัวอย่างตรงนี้ก่อนนะครับซึ่งตรงนี้ได้ทำมาก่อนนะครับก็ พื้นที่อยู่ ใกล้กันนะครับจากตรงนี้ไปของพี่ประเสริฐก็ประมาณ 400 เมตรนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในอีกนะครับคือ สวยงามมากนะครับข้างในจะมีบ้าน มีศาลาหรือว่าที่ เรียกว่า จุดเช็คอินนะครับไว้ เซลฟี่นะครับมีหอ <laughs> นะครับมองไปที่เห็นสูงๆอยู่นะครับเป็น หอเช็คอินนะครับไว้ถ่ายรูปนะครับ และก็มีศาลามีที่นั่งเล่นอย่าง สะอาดสะอ้านมากนะครับข้างในนะครับเพราะว่าผมเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับนี่ดูต้นพยุงนะครับโตไวมากนะครับกับต้นประดู่นะครับตรงนี้น่าจะเป็นการปลูกก่อนเพราะว่า โตกว่าเพื่อนนะครับในจุดตรงนี้นะครับก็ เดี๋ยวจะพาเข้าไป ด้านในนะครับไปดูชิงช้า สวรรค์นะครับ <laughs> นี่นะครับมาถึง ศาลา หลังคา หญ้าคานะครับ ที่นั่ง เล่นนะครับได้ทั้งวันเลยนะครับจุดตรงนี้นะครับก็ <laughs> จะเป็นบ่ออยู่ข้างหลังนะครับปลามีเยอะนะครับ ถ้ามานะครับก็ ไม่ต้องอะไรนะครับเอาแต่ ทำน้ำพริกแบบ แซ่บๆมานะครับ หรือเบ็ดคันเบ็ดมานะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับมานั่งชิงช้าสวรรค์หน่อย <laughs> ลองดู ว่าเชือกยังใช้งานได้หรือเปล่านะครับแล้วก็เสาดูแข็งแรงมากนะครับเชือกก็ดูใหญ่นะครับ <laughs> นี่นั่งเลยครับ <laughs> ลองดูนะครับ <laughs> เป็นการทำชิงช้านะครับเพื่อที่จะมานั่งพักผ่อนเวลาเจ้าของท่าน กลับมานะครับเจ้าของท่านนั้นอยู่กรุงเทพนะครับเป็น ทำกิจการอยู่กรุงเทพนะครับ เปิดร้าน ขายโทรศัพท์อยู่กรุงเทพนะครับ นานๆจะกลับมาครั้งนะครับ นี่นะครับ <laughs> โอ้โหนั่งแบบ สุดยอดเลยนะครับ จะมีของเด็กของผู้ใหญ่นะครับมีต่ำมีสูงนะครับเชือกก็ใหญ่มากนะครับ แล้วก็นะครับนี่หอที่ขึ้นไปนั่งชมวิวข้างบนนะครับเดี๋ยวผมจะพา ขึ้นดูนะครับว่า มองไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับโอ้ โต๊ะนะครับนั่งเล่น สวยงามมากนะครับเฟอร์นิเจอร์นะครับดูพี่ นี้ก็จะเป็นคนงานนะครับที่อยู่ ซึ่งดูแลสวนนะครับ เสี่ยประเสริฐกำลังคุยกันอยู่กับเสี่ยศักดิ์นะครับ ประเสริฐรถขุดนะครับ สวยงามมากนะครับเฟอร์นิเจอร์นะครับ พากันมา ชมและก็ได้ศึกษาหาข้อมูลเช่นกันนะครับเพราะว่า เสี่ยประเสริฐนะครับเขาก็ ท่านกำลังจะ ทำโคกหนองนาเช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ท่าน้ำนะครับสามารถที่จะลงไป นั่นได้นะครับเพราะว่ามีพื้นปูนลงไปในน้ำนะครับ เป็นลานเลยนะครับ สามารถที่จะ นั่นได้เดี๋ยวผมจะ ดูรอบข้างนะครับก็มีสะพานรอบสระนะครับทั้ง ซ้ายและขวานะครับโอ้หน้าแบบ ฟิชชิ่งนะครับตกเบ็ด นั่งตกเบ็ดนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมข้างบนหน่อยนะครับว่า ขึ้นไปจะ โอ้มีกระต่ายด้วยนะครับมีกระต่ายด้วย เดี๋ยวจะพาขึ้นไป ชมวิวนะครับว่า สวยงามไหมนะครับว่าที่สูงมีมานั่งที่นั่งนะครับแบบ นั่งให้ แบบตากอากาศแบบเย็นสบายนะครับนี่มองไปทางด้านนู้นก็จะเห็นถนนนะครับรถวิ่งผ่านนะครับ สำหรับเส้นนี้ก็จะ ทางขวาจะไปออก กาบเชิงหรือว่าไปปราสาทได้อำเภอปราสาทกับอำเภอกาบเชิง นะครับ ก็นั่งชมวิวยังอยู่ท้ายสวนนะครับ เป็นที่เงียบๆนะครับน่าจะชอบแบบสงบสงบเนาะไม่อยู่ติดทางนะครับดู รถที่วิ่งไป อยู่ถนนก็ห่างประมาณ300 เมตรนะครับ ดูฟังด้านสระนะครับก็จะ มี ไม้ป่านะครับส่วนมากก็จะเน้นไม้ป่านะครับเป็นสวนป่านั่นแหละครับ ปลาก็มีเยอะมากนะครับ เสี่ยศักดิ์กับเสี่ยประเสริฐนะครับก็เดินชมนะครับอยู่ข้างหลัง นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินรอบๆไปฝั่งนู้นดูนะครับว่า ก็มีไม้ป่านะครับ ถ้าชอบความสงบเงียบก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับโอ้กระต่ายนะครับ3ตัว สีขาวนะครับ ก็มีด้านนี้นะครับโอ้มีลูก เล็กๆด้วยนะครับเพิ่งคลอดนะครับ2ตัวสีขาวสวยน่ารักมากนะครับ เดี๋ยวจะพาชม ไป ฝั่งโน้นนะครับ พี่ศักดิ์ก็กำลัง ศึกษานะครับหาข้อมูลเช่นกันนะครับ <laughs> นี่ก็จะเป็นไม้สักนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการ เลี้ยงแหนแดงนะครับแหนแดงนะครับดูวิธีเขาเลี้ยงนะครับก็ไม่ได้ขุด อยู่ที่ลึกเท่าไหร่นะครับ ถ้าไปเลี้ยงในน้ำลึกนะครับก็น่าจะไม่เหลือนะครับเพราะว่าถ้ามีปลาแล้วคงจะไม่เหลือนะครับ ก็จะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ไม้สักนะครับด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นการปลูกผสมผสานนะครับเก็บได้ลูกเสาวรสนะครับ <laughs> เจ้าของท่านได้ปลูกไว้ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับต้นไม้ฝั่งนี้นะครับน่าจะปลูกก่อนนะครับ ก็ส่วนมากนะครับก็จะปลูกประดู่นะครับแล้วก็ ไม้พยุงนะครับ นี่นะครับ เริ่มโตแล้ว ตรงนี้ก็ มาถ้ามาก็ เอาเปลมาพร้อมเลยนะครับ อีก 2-3 ปีน่าจะ ร่มรื่นมากเลยนะครับ ร่มรื่นเย็นสบายนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้น้ำแล้วก็มีต้นไม้ซึ่งธรรมชาตินะครับ เป็นอะไรที่ สวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็ พาท่านผู้ชมนะครับได้มาชมกันนะครับสำหรับ การปลูกป่านะครับ เสี่ยประเสริฐนะครับ กำลัง หาข้อมูลนะครับสนใจมากนะครับเพราะว่าท่านก็ กำลังขุดนะครับยังไม่ได้ปลูกเต็มที่นะครับก็ อยู่ถนนเส้นปราสาทเบงนะครับ จะออก เส้นหลักระหว่าง เส้นกาบเชิงนะครับ กาบเชิงไปอำเภอปราสาทนั่นเองนะครับ ก็ เสี่ยประเสริฐนะครับ ข่าวว่า จะ ทำเป็น เกษตรเชิงท่องเที่ยวด้วยนะครับมี จะ ขายอาหารตามสั่งด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ติดถนนลาดยางนะครับท่าน ก็ได้คุยกับท่านอยู่นะครับเป็นที่พักผ่อน นะครับ ก็เลย ได้เข้ามา ศึกษามาหาข้อมูลด้วยกันนะครับ มาชมด้วยกัน นะครับ นี่นะครับต้นประดู่ ก็ สวยงามครับสวนนี้นะครับ ถือว่า สะอาดนะครับเข้าไปข้างในจริงๆแล้วนะครับสวยงามมากนะครับ ตรงที่จุด หอนะครับ นั่งชมวิวนี่บรรยากาศเย็นสบายเลยครับขึ้นไปนี่โอ้โห <laughs> ไม่ได้พูดคุยอะไรกันนะครับ <laughs> แกก็ เดินไปอย่างเดียวนะครับ เดินชมอย่างเดียวนะครับ <laughs> จะข้ามสะพานแล้วนะครับ <laughs> ต้องดูน้ำหนักตัวด้วยนะครับ <laughs> มองซ้ายมองขวาเป็นสะพานไม้ไผ่นะครับที่ทำ เพื่อที่จะข้ามคลองนั่นเองนะครับก็เริ่มจะผุบ้างแล้วนะครับนิดหน่อยนะครับก็ นะครับถ้าน้ำหนักมากก็คงจะ <laughs> ก็มีคลองนะครับมีคลองคันล้อมรอบพื้นที่เลยนะครับรอบพื้นที่4 ไร่แล้วก็มีบ่อหลักนะครับอยู่1จุดนะครับท้ายสวนแล้วก็ข้างหน้าไม่ได้ขุดเป็นบ่อนะครับคือจะขุดร่องแล้วมาประจบกับ ข้างหลัง นะครับ ข้างหลังตรงนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับได้พาท่านผู้ชมนะครับได้มาชมหลายๆพื้นที่หลายๆ การปลูกนะครับก็จะไม่เหมือนกันพี่ประเสริฐท่านขึ้นไปดูว่ามีน้ำ <laughs> อยู่หรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องขออนุญาตนะครับพักไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ